คลิปนี้ครับท่านผู้ชมผมเอาใจสาวกรถครอบครัวนะครับได้เป็นตัวรุ่น 7 ที่นั่งเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็น Toyota Sienta 1.5 ตัว V นะครับตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปเป็นโฉมปี 2020 หน้าใหม่เรียบร้อยนะครับและที่สำคัญมีมาพร้อมกล้อง 360 องศาผ่อนหลักพันเท่านั้นนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่นะครับหรือสนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องต๊อบรถมือ2ครับเจอกับผมอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่สาขาเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพครับวันนี้นะครับเอาใจสาวกรถครอบครัวกันนะครับตัวนี้เป็น Toyota Sienta 1.5 ตัว V นะครับตัวนี้ได้เป็นโฉมปี 2020 เลยนะครับได้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วเป็น Minor Change บอกเลยว่าโฉมนี้นะครับแล้วก็ออปชันฟังก์ชันเนี่ยเขามาจะเต็มเพราะว่าคันนี้ได้มาเป็นตัว V ตัวท็อปนะครับปี 2020 นะครับตัวนี้เลขไมล์อยู่ 120,000 โลเท่านั้นนะเป็นรถมือเดียวและที่สำคัญรับประกันโครงสร้างบอดี้ตัวรถรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้แน่นอนและที่สำคัญตรวจโครงสร้างรถให้ฟรี 274 จุดจากบริษัทกลางนะครับมีใบเซอร์การันตีให้ด้วยนะครับคันนี้ค่าตัวเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์นะครับตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ 9,000 บาทตลอดอายุสัญญาเลยนะครับหรือว่าใครที่มองหานะครับมีงบดาวน์นะครับวางดาวน์เนี่ยค่างวดก็จะถูกลงนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับของผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลยดอกเบี้ยต่ำนะครับมีธนาคารรองรับทุกสถาบันทางการเงินเลยนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงหน้าบ้านเลยเดี๋ยววันนี้นะครับพาพี่ๆมารับชมตัวรถบอดี้ตัวรถกันว่าสวยว่าเดิมแค่ไหนนะสำหรับ Toyota Sienta คันนี้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นตัวเครื่อง 1,500 นะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนประหยัดสุดๆแล้วก็ได้เป็นตัวรุ่น 7 ที่นั่งผ่อนประมาณ 9,000 นะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะฮะไฟหน้าเนี่ยก็จะได้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะเป็น LED นะมาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับเป็นแบบ LED ด้วยนะมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วนะในส่วนของตัวหน้าใหม่นี่เขาจะเปลี่ยนกระจังด้านหน้ามาให้ใหม่แล้วเรียบร้อยมีโครเมียมตรงนี้นะแล้วก็ในส่วนตัวกล้องมีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะทะเบียนก็จะได้เป็นเลขทะเบียนนี้เลยครับ 6026 นะฮะในส่วนของตัวล้อนะครับถ้าสำหรับตัวท็อปแบบนี้ก็จะได้มาเป็นล้อแม็ก two-tone นะครับเป็น two-tone ปัดเงานะตัวล้อนี่ขนาด 16 นิ้วนะครับตัวนี้ล้อใหญ่นะครับแล้วก็รัดด้วยยางกู๊ดเยียร์นะตัวนี้เป็นยางปี 2024 นะครับสัปดาห์ที่ 30 นะฮะยางก็สภาพเดิมสภาพดีพี่ๆดูครับ เอาไปใช้งานได้ยาวๆท่านผู้ชมแล้วดูสภาพช่วงลงช่วงล่างเนี่ยใหม่กริบเลยนะฮะเดี๋ยวก่อนส่งมอบก็จะมีการล้างนะครับสปาขัดเคลือบสีตัวรถให้อีกหนึ่งรอบนะฮะกระจกข้างได้มาเป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะในส่วนตัวกล้อง 360 องศาก็จะอยู่ด้านตรงนี้นะฮะมีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยนะติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับคันนี้ก็จะตรวจรถเรียบร้อยนะจากชิคนี่จากบริษัทชิคอินสเปคชั่นนะครับตัวนี้นะคันนี้ 529 เห็นไหมท่านผู้ชม ไมล์ 125,000 นะครับปี 2020 นะครับเป็นรถมือเดียวนะฮะสวยมากนะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวภายใน สำหรับรุ่นนี้นะครับตัว V เนี่ยกุญแจเขาจะได้เป็น keyless แบบนี้นะฮะแล้วก็มีปุ่ม Smart Entry นะครับมีในส่วนของตัวตาปั๊มเนี่ยก็จะเห็นตาปั๊ม Toyota อยู่ครบหมดนะกระจกแท้เดิมรอบคันนะครับโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับมาดูภายในกันท่านผู้ชม ภายในเนี่ยเขาจะได้มาเป็นเบาะของ Sienta เลยนะตัวท็อปก็จะได้มาเป็นเบาะหนังแบบนี้นะนี่สวยมากนะครับเบาะหนังเดินด้วยตะเข็บส้มแบบนี้แล้วก็ในส่วนตัวพวงมาลัยนะเป็นแบบ multifunction นะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ 125,000 โลนะสวยมากคันนี้นะแล้วก็มาพร้อมปุ่ม Push Start นะมีปุ่ม Push Start เรียบร้อยนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านเนี้ยประตูเขานะครับเป็นประตูสไลด์คู่เลยถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ย จะเป็นประตูสไลด์คู่ก็สามารถเปิดปิดประตูจากด้านตัวคนขับได้นะต้องบอกเลยว่าเป็นประตูไฟฟ้านะครับเป็นรถ SUV เป็นรถ MPV ขนาดเล็กเนี่ยที่แบบว่า ได้ประตูสไลด์มองว่าคุ้มแน่นอนนะครับในส่วนตัวจอนะครับ ได้มาเป็นจอเดิมโรงงาน Toyota นะครับตัวนี้มีในส่วนของกล้อง 360 องศานะครับให้แล้วอันนี้คือเดิมๆก็มีมาให้แล้วนะเพราะว่าตัวนี้ เป็นตัวท็อปแล้วก็เป็นโฉม Minor Change หน้าใหม่นะถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยประมาณปี 19 ต้นปีลงไปเนี่ยมันก็จะ ตัว หน้าเก่าก็จะยังไม่มีกล้องรอบคันถึงจะเป็นตัวท็อปก็ยังไม่มีนะตัวนี้ก็มีกล้องถอยทุกอย่างเนี่ยอยู่ให้ครบแล้วนะครับสวยงามเดิมๆนะครับแล้วก็ตัวแอร์เนี่ยสามารถปรับเป็นออโต้ได้นะฮะตัวแอร์อุณหภูมิเนี่ยเป็นแบบดิจิตอลหมดนะครับด้านนี้ก็จะมีในส่วนของที่เก็บของที่วางแก้วน้ำมีให้ครบนะครับใครที่แบบว่ามีครอบครัวที่แบบว่าขึ้นลงลำบากหน่อยอยากได้รถที่แบบอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ขับขี่ง่ายไปได้ทั้งครอบครัวมีลูกเล็กเด็กแดงเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผ่อนแค่ 9,000 กว่าก็ได้รถปีใหม่นะแล้วก็ไมล์ไม่ถือว่าเยอะเกินไปตกเฉลี่ยใช้งานประมาณปีละ 20,000 โลนะฮะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับขี่ง่ายนะครับตัวนี้นะฮะสวยงามเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดแบบนี้นะฮะหลังคาเดิมนะครับตัวนี้ไม่มีรอยยันภาษีพรบต่อครบถ้วนนะฮะแล้วก็ในส่วนตัวกระจกนะฮะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะออโต้บานคนขับแล้วก็มี central lock นะในส่วนของตัวกุญแจนะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดประตูผ่านตัวกุญแจได้เลยนะครับซ้ายขวาตรงนี้เพราะว่าเป็นประตูไฟฟ้านะครับแล้วดูในส่วนของตัวโครงสร้างก่อนนะครับเสา A ทุกอย่างเห็นไหมท่านผู้ชมเสา A เดิมๆนะครับซอกประตูเดิมหมดนะครับในส่วนของตัวโครงสร้างครับดูครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับแท้เดิมโรงงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมานะครับหรือว่าพลิกคว่ำมาแน่นอนนะโครงสร้างเดิมๆนะครับการันตีได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวประตูมาดูครับนี่ประตูตัวนี้จะได้เป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองข้างเพราะว่าเป็นตัวรุ่นท็อปนะครับกลอนประตูทุกอย่างนะครับสีเดิมนะตัวนี้ไม่ได้มีการเก็บสีมาใดๆนะครับมาดูในส่วนตัวด้านหลังนะฝั่งผู้โดยสารนะครับแถว2ตัวนี้ เบาะนะครับสามารถเอนได้อีกแบบนี้นะครับตัวนี้ก็คือเดิมๆนะแล้วก็ถ้าแบบว่าด้านหลังเนี่ยไม่ได้มีคนนั่งก็เอนเบาะลงไปได้อีกแต่ว่าแถวหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้กว้างเยอะมากมายเพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถ7ที่นั่งไม่ได้ไซส์ใหญ่นะครับก็สามารถถ้าแบบว่ามีเด็กพวกเป็นเด็กๆเนี่ยสามารถนั่งได้แต่ว่าถ้าคนตัวใหญ่หน่อยอาจจะลำบากหน่อยนะครับแล้วก็สภาพตัวเบาะเห็นไหมท่านผู้ชมสภาพเบาะเดิมๆนะเดี๋ยวจะมีการล้างดูดฝุ่นให้ทำสปาให้อีกหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะแล้วก็ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีจอกลางให้นะครับแอร์ราวหลังคาด้านบน มีครบเลยนะไฟส่องสว่างก็มีให้ติดหมดนะครับหลังคาเนี่ยสวยๆเลยไม่มีรอยดำรอยด่าง นะก็สามารถเชื่อม USB ถ้าจะแบบดูหนังได้นะ USB หรือว่าจะเป็นลิงก์ผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะครับนะตั้งค่าก็กดเลื่อนเมนูผ่านตรงนี้ได้เลย setting เนี่ยได้หมดนะท่านผู้ชมนะสวยงามอันนี้คือตัวท็อปนะถ้าเป็นตัว แบบว่าตัว G เนี่ยไม่ใช่ตัวท็อปอาจจะไม่ได้ออปชันอะไรเยอะขนาดนี้นะผมมองว่าตัวท็อปเนี่ยคุ้มทั้งดีไซน์ด้านนอกออปชันภายในนะครับพี่ดูโครงสร้างก่อน อาจจะเห็นสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆนะแผงประตูทุกอย่างเนี่ยเดิมสวยสนิทนะครับรอยซีลยาแนวดูครับ ซีลยาแนวเดิมนะครับแล้วผมแกะให้ดูสปอตเม็ดอาร์ค นี่รถสวยดูง่ายท่านผู้ชมนะครับใครที่แบบมองหารถมือสองที่สภาพนางฟ้าแล้วก็โครงสร้างเดิมอยู่เนี่ยผมแนะนำนะครับที่บริษัทเพชรยนต์เราผมมีรถให้พี่ๆเลือกในสต็อกกว่า400คันนะผมมองว่าถ้าใครช้าเนี่ยติดจองแน่นอนนะรถเนี่ยไวมาไวไปไวจริงๆท่านผู้ชมพอรถสภาพเกรด A ที่เราคัดมาให้แล้วในราคาประมาณนี้เป็นราคากลางของตลาดนะท่านผู้ชมนะไม่ได้ตั้งขายสูงจนเกินไปและตั้งขายในสภาพรถ แล้วแต่สภาพรถแต่สำหรับเรานะครับรับแต่รถที่คัดสวยมาให้พี่ๆนะสำหรับตัว V เนี่ยไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED เส้นยาวๆแบบนี้เลยเป็นตัว V นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัว V ไฟท้ายก็จะออกแนวตัว V นอนแบบนี้นะมีเซ็นเซอร์ท้ายให้อีก2ตำแหน่งนะมีกล้องบันทึกด้านหน้าด้านหลังแล้วนะสำหรับตัวนี้เจ้าของเก่านะครับติดตั้งมาให้แล้วก็มองว่าคุ้มแน่นอนนะครับด้านหน้าเนี่ยก็มีนะสำหรับตัวกล้องบันทึกด้านหน้าจะเห็นนะท่านผู้ชมกล้องหน้าติดตั้งบันทึกมาแล้วเอามาดูโครงสร้างด้านท้ายเห็นไหมท่านผู้ชม ท้ายเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างเนี่ยสวยเดิมนะด้านข้างตรงเนี้ยอาจจะเห็นรอยสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิมเพราะว่าไม่มีการเก็บสีนะด้านท้ายเดิมๆนะดูง่ายท่านผู้ชมดูครับ ไม่มีการแกะไม่มีการขันนะแล้วก็สีเนี่ยเดิมซีลยาแนวเดิมหมดนะตัวนี้เอาเล็บจิกเข้าได้แบบนี้ซีลเดิมสวยๆก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสปอตเม็ดอาร์คเดิมหมดนะคันนี้น่าสนใจนะครับ 529,000 หรือว่าใครมองหาปีต่ำกว่านี้นะประมาณปี 18 19 ตัว V ตัว G เนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณ 400,000 กว่าบาทนะครับก็จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 แล้วก็จะผ่อนเบากว่าแต่ตัวนี้ได้ปีใหม่ปี 20 เลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนตัวหน้าใหม่มีกล้องรอบคันเพิ่มเข้ามานะครับนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นประตูสไลด์เหมือนกันท่านผู้ชม ประตูสไลด์คู่นะครับมาดูโครงสร้างต่อนะครับออปชันเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มแล้วนะแล้วดูโครงสร้างก่อนนะครับสปอตเม็ดอาร์คหรือว่าในส่วนของตัวซีลยาแนวเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม อันนี้คือซีลยาแนวเดิมโรงงานนะครับก็จะเห็นสปอตเม็ดอาร์คเดิมแท้โรงงานจะเป็นแบบนี้ นะสวยๆเลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับซื้อรถนะที่บริษัทเราผมตรวจรถให้ฟรี274 จุดนะมีใบเซอร์ออกการันตีให้นะครับได้รถไปในสภาพที่ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีกอใหม่แน่นอนนะฮะฝั่งนี้มาดูเพจครับ ตัวเพจนะครับ ตัวนี้ก็เพจเดิมนะฮะปี 20 ผลิตปี 20 จดปี 20 ทุกอย่างนะสวยๆมอกครบชัดเจนนะพยายามเนี่ยเดี๋ยวผมโฟกัสออกกว้างให้ดูนะครับนี่ แผนให้ดูแบบว่า ให้ดูได้ทั้งหมดนะฮะเหมือนพี่ๆมาดูรถตัวจริงได้เลยเห็นไหมท่านผู้ชมสปอตเม็ดอาร์คทุกอย่างนะครับโครงสร้างสวยๆนะครับ ตัวนี้ถ้าสนใจ Sienta หรือว่าจะเป็น Honda BRV Mobilio ที่แบบ segment เดียวๆกันนะ ผมมีให้นะ Xpander Xpander ผมก็มี นะ Xpander ผมก็มีนะผมขออนุญาตเก็บก่อนนะไม่ว่าจะเป็นพวก Xpander รถ SUV 7 ที่นั่งพวก Honda CRV ดูครับรอยทรงรอยซีลแนวเดิมหมด นะก็แผ่นกว้างๆนะครับให้พี่ๆมารับชมดูเหมือนมาดูรถจริงได้เลยนะเผื่อว่าใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับได้ตัดสินใจผ่านคลิปนี้ได้เลย เพราะว่าผมจะพยายามนะครับรีวิวให้ดูแบบละเอียดเลยนะเดี๋ยวผมจะพารีวิวพาพี่ๆรับชมมาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับแล้วก็สภาพบอดี้เครื่องยนต์ด้วยครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อนะครับเครื่องยนต์เนี่ยเป็น Duo VVTi เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวกับ Vios นะเป็นโฉม Gen 4เนี่ยโฉมล่าสุดนะครับก็เป็น Vios บอกเลยว่าประหยัด อึดคุ้มทนอะไหล่หาง่าย maintenance ถูกนะครับไม่จุกจิกแล้วก็ใช้งานเนี่ยบอกเลยว่าเป็นล้านโลบางคันเนี่ยใช้งานแบบ 7-8 แสนโลเนี่ยยังไม่งอแงเลยขอแค่แบบ maintenance ตลอดนะครับดูแลให้ตรงทุกระยะ เครื่องยนต์นะครับก็แห้งๆนะครับน้ำมันเครื่องไม่มีไหลเยิ้มอันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะล้างสปาขัดเคลือบสีนะครับก่อนส่งมอบให้อีกหนึ่งรอบรถเนี่ยผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมดูอยู่นะฮะไม่มีควันไหลนะครับตัวนี้สภาพเดิมๆมากเอาไปใช้งานอีกยาวๆคุ้มแน่นอนนะครับดูโครงสร้างกันต่อครับ คันหน้าครับท่านผู้ชมดูครับรูกลมสวยเดิมนะฮะกระจังหน้าทุกอย่างเดิมหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ่ายน้ำมันเครื่องให้เช็คค่าแบตให้ก่อนส่งมอบอยู่แล้วท่านผู้ชมตรวจเช็คระบบไฟทุกอย่างนะครับในส่วนของตัวแก้มซ้ายแก้มขวานะครับดูง่ายท่านผู้ชมเห็นไหมน็อตไม่เคยแกะไม่เคยถอดนะครับด้านในก็จะ เห็นตัวโลโก้ 2L ตรงนี้ซีลยาแนวเดิมหมดนะครับแล้วก็ไล่มายันในส่วนของตัวฝากระโปรงเลยนะครับจะเห็นนะครับฝากระโปรงพี่ๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขันนะเพราะว่ารถเนี่ยสภาพเกรด A ก็จะต้องไม่มีรอยขันนะครับอันนี้คือเกรด A จริงๆนะครับเดิมๆทั้งคันพี่ดูครับนะจะเห็นในส่วนของตัว ตาปั๊มนะครับโตโยต้าอยู่ด้วยเพราะว่าเป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากโตโยต้า นะฝากระโปรงด้านบนนะครับทุกอย่างสวยเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวติ๊กเกอร์คำเตือนอยู่ครบนะสำหรับรุ่นนี้จะเป็นตัวภาษาอังกฤษแบบนี้นะครับแล้วก็รอยซีลยาแนวนะครับไม่ได้มีการทำใหม่อันนี้คือซีลยาแนวเดิมโรงงานก็จะนิ่มๆแบบนี้นะไม่แข็งจนเกินไปไม่นิ่มจนเกินไปนะก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยสวยมากนะครับฝั่งนี้ครับเห็นไหมแก้มซ้ายแก้มขวาไม่ขยับนะครับซอกด้านในเดิมหมดคานทุกอย่างเนี่ยถ้าโดนตัวทงตัวถังเนี่ยพวกสปอนเมนอาร์พวกเนี้ยโดนชนมาหนักๆเนี่ยก็จะหายหมดแล้วอันนี้คือเดิมท่านผู้ชมซอกด้านในทุกอย่างสวยเป๊ะนะฮะถ้าสนใจเนี่ยอยากมาดูรถจริงก็มาติดต่อหาผมได้นะครับ 062-269-0550 0522690550 ติดต่อหาเซลล์ท็อปได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงนะใครที่อยากมาดูรถจริง หรือว่าอยากจัดไฟแนนซ์แต่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านเลย หรือว่าจะเช็คเครดิตออนไลน์ก่อนได้นะ เพราะว่าตอนนี้มีเช็คเครดิตออนไลน์ให้ฟรีนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาโดยตรงได้เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนคันนี้ Toyota Sienta 1.5 ตัว V นะครับ ตัวนี้ได้เป็นโฉมปี 2020 เลขไมล์ 125,000 โลนะครับ ราคาเพียงแค่ 529,000 ได้เป็นโฉมใหม่ Minor Change แล้วนะครับ ฟรีดาวน์ตกผ่อนเดือนละ 9,000 กว่าบาทนะครับ ตลอดอายุสัญญาเลยนะอย่าลืมติดต่อหาผมเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาพี่ไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะเดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ